From the blue corner, seventeen years of age, with seven
พักหายใจหาย คอกันมาแล้วนะครับมามันกันต่อเลยครับกับเด็ดมวย เดือดครับวันนี้ในรูปแบบของน็อกสุดโหด
seven wins, give it up for Gao Haiyang.
คู่นี้ต่อยกันในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับนักมวยจากสาธารณรัฐประชาชนจีนกัวย่าหัง
จากเฉิงตูประเทศจีนครับนี่คือเกาฮายาง
จากเฉินตูครับ วัย สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ในทีมงานของซินย่ายิมครับ
จริงๆนะครับและคู่ชกของเขาอายุ สิบเจ็ด ปีเช่นกันนะครับมุมแดงจากประเทศไทยครับคนนี้มาจากจังหวัดชัยนาทชกมาแล้วถึง ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ และเสมอ สอง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้หนุมานสจเปียกอุทัย from Thailand.
ลูกศิษย์ของสจเปียกอุทัยครับ ปัจจุบันก็เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีไปแล้วนะครับ
seventeen years of age, also from China, Thailand. This is Hanuman Sojo.
นักสู้จากจังหวัดชัยนาทครับนี่คือหนุมานสจเปียกอุทัย อายุเท่ากันครับคู่นี้ ส่วนสูงเท่ากันน้ำหนักก็เท่ากันครับ
และกรรมการบนเวทีครับคุณสุรชาติใบสมุทร
เป่าปูครับสุรชาติใบสมุทรทำหน้าที่เมื่อวันนั้นครับ แม่ยังกระส่องกระจกเข้าหากันครับน้ำหนักส่วนสูงอายุครับ แต่ว่าประสบการณ์ของหนุมานนี่เยอะกว่าครับ
และที่สำคัญครับนักมวยจีนเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับ ชนะมาเจ็ดครั้งรวด แต่ที่แน่ๆครับวันนี้ครับต้องมีช็อตน็อกสุดโหดนะครับ จับตาดูให้ดี
กะหวดก้านคอเลยครับ เอาครับ มาแบบรัวๆนะครับกัวยาหัง
มัดวงในเลยครับหนุมานพยายามจะกระชากมาตีครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับกัวยาหังนี่มีความแข็งแกร่ง โอ้ยมีงัดศอกครับ โอ
เอ้าโดนอะไรครับ
ย แม่ร่วงเลยครับ
โอ้โหหมุนกลิ้งเลยครับ แม่ไหวไหม
โอ้โหเลือดกำเดาเอาเอายังไงครับจ้บเลยครับจบเลย
โอ ยเป๋ อยู่เลยครับแม่ใจสู้แต่ว่าอาการไม่ได้ครับ เป่าปูบอก no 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 แล้วครับแม่พี่หมอขึ้นไปแล้วครับ
โอ้แกยัง
ดูไม่ทันจริงๆครับโอ้โห
แกยังเดินเซซัดซัดซัดเลยนะครับกัวยาหังครับไปดูภาพช้ากันดีกว่าครับว่าโดนตรงไหนครับ เร็วจริงๆครับ แม่ลูกนี้ลื่นครับ
เตะสูงไปนิดนึงครับขามันลอยครับ
ไปขวา
โอ
โอ้โห
้ ย ปัก
ไปเจอศอกครับ
ศอกเขาเต็มเต็มเลยครับ นั่นแหละครับ ม
แหมน้ำมูกน้ำลายนี่กระเด็นไปหมดเลยครับกัวย่าหัง
เต็มลักเลยครับโป๊ะเข้าไปศอกปักนะครับแบบนี้ครับ โอ้โหเต็มเต็มเลยครับโดนเข้าไป
With a perfectly timed elbow for the knockout in round number one. Give it up for the red corner!
เป็นหนุมาน สจเปี๊ยกอุทัยนะครับปักศอกน็อกกัวย่าหังนักมวยจากจีนไปได้ในยกแรก